อันนี้ถอดได้ป่าวะอันนี้ถอดได้ป่ะ
ไม่ได้นี่เบส
นี่เหรอยิงลงไปแล้วนี่
ยัง เดี๋ยวกันดิ เดี๋ยวกองส่ง
ในเมื่อใจยังไม่ลืมภาพเธอ
อันนี้เหรอฮะตรงนี้ถูกป่ะฮะ
หลับตาครั้งใดยังคงเจอ ภาพเธอในใจ เฝ้าคิดถึงเธอ
คิดถึงเธอ
ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ
เฮ้ยเหม็นกุ้ง
ไร จะ ได้
ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย แต่จะยากเย็นเพียงใดจะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้
แต่เมื่อกี้มันเหมือนตบมือป๊อกเดียว ป๊อกเดวิดโบวี่
ตึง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  ตึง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 
โซโล่ซีดีด้วย
เมื่อไร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไรจะ ได้เจอ เธอคงไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย
พูดจริงๆเหม็นเหม็นจริง
แต่จะยากเย็นเพียงใด แต่จะยากเย็นเพียงใดจะอีก
พอยน้อยใจเหรอ พอย He's doing the worst thing anybody could do. What he was just did was a sample of guilt trip.
พี่ปอนนะครับ
บอยอ่ะนิสัยไม่ดี เราต้องทำเรื่องกันต่อด้วย
ไม่ทำแล้วคืนนี้ไม่ไหวแล้ว
Fuck you
พรุ่งนี้ มึงนัดกูมา3 ทุ่มแล้วมึงไม่ทำที่อะไรเลยอ่ะ
กูช่วยไม่ได้เพื่อนกูยังไม่เสร็จตอนนี้ก็คอยสังเกตมันต้องทนกันหน่อยดิเมื่อ ประตูมีงานเยอะต้อง
เอาเลยครับเชิญ
รู้ด้วยว่างานด้วยอ่ะ
ก็บอกแล้ววันนี้3 ทุ่มมามันทำไม่ยอมทำไม่ยอมทำ
ไอ้จะทำอะไรได้คุณทำอะไรไม่ได้
เฮ้ย
หลับตาครั้งใดยังคงเธอในใจ คิดถึงเธอ
เข้า19
นี่ถามมา
ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่
เฮ้ยชิบหายจะติดเข้าไปในวิดีโอ
ฟังกองส่งนะ
ไม่เป็นไร
จะให้ทำเช่นไร ในเมื่อใจยังไม่ลืมภาพเธอ หลับตาครั้งใดยังคงเจอ ภาพเธอ ในใจ คิดถึงเธอ ว่าเมื่อไร จะได้เจอ
เอาเธอคงไม่รู้เธอคงไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่รู้ มันมีติดหนึ่งไม่ค่อยดีนะเพราะพี่ว่าดีหัวมาดีอ่ะ
ลองฟังใหม่ดูฟังใหม่ดูแล้ว
ลองฟังดู คิดถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไร จะรัก กดพูดไงพูดได้เลยพูดได้ยินนะฮะได้ยินนะ
กดทีบีกดทีบี
มันเน้นไอ้รักมันจะเน้นแบบเน้นคำท้ายจะรัก จะรัก จะรักอะไรอย่างเงี้ยรัก อย่างนั้นนะฮะ อย่างนั้นนะฮะ